หูเบาไอ้หูนะไอ้หูเบาไอ้หูเบา
มาไปไป เอาไปเลยนี่คือ
นี่
นี่เอ้ยนี่อันนี้
ไหน
เจ้าของห้อง
อันนี้คือรหัสบ่
ใช่ อันนี้คือบอกว่า นี่
รักติ๋วจัง
มีเมียแล้วนะ
อืม
ไม่ใช่ต้องบอกรักติ๋วจังเลย
ก็คือ ผู้สาวเนี่ยผู้สาวใหม่เข้ามาได้แล้ว
บอต้องบอกว่ารักติ๋วจังเลยถึงเข้าห้องได้
รักติ๋วจังเลย
เออนะประตูก็เปิดเดี๋ยวสิปิดประตูก่อนเดี๋ยวเพิ่งออกมาก่อนเดี๋ยว
อืม เอา
เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้คือรหัสเหรอ
อันนี้คือรหัสเอา
อืม
ใหม่
อ่ะ
นะ
รักติ๋วจังเลย
เออเอาเปิดได้
เดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยว่ามันเบาไปนะ
โอ้
เอาดังๆ
อ่ะรักติ๋วจังเล
เ
ย
เออเปิดได้อะ
ออ ให้มันจริงใจมั้งสิ
เอา
อืม
เป็นน้ำกันเนาะ นี่ไง
เข้าไปแล้วก็ลองดู
อันนี้มีมันเลยนะ
มีมา
โอ้ยม่าน
เอาแล้วก็กด
นี่
เอา แต่เนี้ยแล้วเข้ามาแล้วลองปิดประตูดูนะ
โอ้โฉมใหม่นะคะ
อันนี้คือ
โอ้เอ้ยอันนี้มันคือ
อันนี้เอาไว้แบบ
อ่า เก็บเสียง
ใช่พี่
มันจะเก็บได้ยังไงอ่ะ
อะไร
ใช่ มันก็ดีกว่าข้างบน
มันโซโบขนาดนี้มันจะเก็บได้ยังไง
นี่
เก็บลมเก็บลมไม่เก็บเสียง
ได้อะ
ใส่ตู้กระจกเถอะ
ทดสอบเสียงเบากว่านิดนึง
ใส่ตู้กระจก
เบาเบา
ฮะ
คือเลย
เดี๋ยวรอถูกเลขก่อนบอก
เออ
อันนี้ก็เอาไว้ร้องเพลงโลโล
เพลง อ่ะร้องให้ฟังสักเพลงมา
แล้วมันไอ้นี่ไหมอ่ะ
อ่ะเราร้องโชว์สักเพลงอ่ะ
มันทำงานไหมมันทำงานได้ไหม
ไม่ได้เอามีซาวเพลง
ไม่ได้มีซาวเพลง
ก็โทรศัพท์ไลฟ์สดข้างนอกนู่น ก็อันนี้ก็เป็นห้องอยากฟังบ่ อยากฟังบ่
อยากฟังบ่ ห้องเก็บเสียง
อ่ะเปิด
อ่ะ
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยไม่ต้อง
โทรคุยกันไม่ถึง
หยุดจะหยุดไม่หยุด
ไม่ใช่ออกสื่อคนออกสื่อนะคุณเดี๋ยวโดน
อืม ไปไป
ไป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 ตัดทิ้ง
อย่าไม่ตัด
โอ๊ย
ไม่
ต่อสักที
หยอกเอื่อยแห้ง
ฮะ ตอกแรงๆ ไปไปไป โอ้ FC หายหมดแล้ว
เอาไอ้นกไอ้นกไอ้นก
โอ้หัว
อะไรพี่น้องเป็นอะไร
ไอ้นกไอ้นกไอ้นกเกือบเกือบเกือบ
เกือบหัว
เกือบเบียร์เกือบเบียร์
เกือบเข้าเกือบ
โอ้โห
พี่น้อง เดี๋ยว
เอาไปนอกเข้าไปเกือบ
คุณ คนต่อหน้าต่อตา
เนี่ย
โอ้โห
เลยนะเดี๋ยว เดี๋ยว
รักเกือบค่อย
คุณ เดี๋ยวคุณโจรกรรมต่อหน้าต่อตาเขาเลยนะคุณใส่คู่นี้
เออ โอ้โห
แต่คุณไม่ใส่รองเท้าเขา
เกือบข่อยข่อยเลยห่วงคือยังนี่ ไปห่างข่อยก็ใส่เกือบนี่เด้อ
เห็นได้ยังเห็นดอกลงดอกไม้ยัง
ต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ฮะ
อืม
คะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วยัง
สวย ไม่อันนี้สีเหลืองสวย อันนี้สีเหลืองสวย
เอาไหมล่ะให้ต้น
อันนี้เหมือนกุหลาบปลอมเลยอ่ะ
แบบจริง
มันเหมือนของปลอมเลยนะแต่มันสวยไงมันสวยจนเหมือนของปลอมเลยมันสวยมาก
โอ้ต้องขอบคุณ
นะโอนขอให้ทุกคน
พี่ออสเอาไลฟ์สดไปให้ มืออื่น
คลิปยัง
มืออื่นมืออื่นมืออื่น6 โมงมือเอ้ย ไปไปไป
เข้าใจไหม
อืม
หูบอหูนะหูบอหูนะ
ไปคุยกันเด้อคุยกันเด้อ ไปคุยกันเด้อ มาครับนี่ก็คือนี่แหละพวกเราอยู่ด้วยกันกินด้วยกันนะครับทุกคนก็ รักกันไม่ธรรมดานะทุกคน
ไอ้ที่หวานหวานเขาคิดเลย หวานหวาน
โอ้โห มุมสวยไหม แบบเหมือนในหนังเลยไหมแบบเป็นวิวหน้ารถอะนะ
เดี๋ยวของ
เดี๋ยวพี่โอ้โหเป็นวิวหน้ารถไหม
อะไร
โอเคเอ้ย มื้ออื่นเจอกันจะโมงครับ
ฮะ
ตี 4ตี 5
ไม่ คือ น่าจะตี 5แหละตี 5:30ค่อยไปเจอกันที่นู่นก็ได้
โอเคตี 5:30
5:30เพราะพี่นัทจะต้องไปซื้อของใช่ไหม
ครับ
ก็เจอกันที่นู่นเลยเพราะเดี๋ยวขับรถไป
โอเค ครับ
จ้ะโอเค
โอเคเจอกันบ๊ายบายเอ้ย
บาย
สวัสดีครับ เอา
เดี๋ยววันนั้นไปนะ โดนถามเขา
มันอยู่ตรงไหนยังไง
ยังไม่รู้เหมือนกันพี่เดี๋ยวเราค่อย
เดี๋ยวทนายก็จะส่ง
อ๋อที่เพื่อนบอก น้องยังไม่ได้กล้า
เอาถ่ายต่อเลยนี่หมูเบียร์นี่หมูนี่นี่
อยากเห็นแล้วหมูนะ หมูตัวนั้นนะว่าอยากเห็นแล้วนะ
สวัสดีท่านเลยนะครับ
แล้วอันนั้นก็750อันนั้นก็750
โอ้ยเจ้าสองตัวนั้นนอนน่าชังน่าชังตอนนี้มันนอนด้วยกันนะ
ทุกคนครับ ถ้าใครมาโอนช่องผมขอให้ ทุกคน
มีเมีย ที่ FC ของ
ขอให้ทุกคน
นั่ง
ให้คนโอน
บ้านเราอยู่ บ้านเราอยู่ภาคเหนือ
สารันครับนี่นะครับ PSHOE ครับ ได้มาครับโซไปครับทุกคนครับ
มันหนามันบางโพด แต่ทรงแบบ
มันหลับแล้วนะครับครับคุณ
ทรงแบบ
ครับ
มันบางโพด เป็นอย่างนี้
มันก็โอเคอยู่มันก็ธรรมชาติที่มีอย่างเงี้ยมันก็ดีแล้วแหละ แค่อีกอย่างหนึ่ง
มันมีคิวแล้ว
ไอ้ต้องมานี่นะอย่าช่วยคน
ดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ
เอ่ยหรือไม่ไอ้อันนะ
ครับเอ้ยมือพ่อกันครับ
อย่าถ่ายนะเถอะ
มือพ่อกัน
นะครับ
ตี 5:30ครับครับครับเอ้ย
ไอ้ใกล้
มืออื่นให้ลงไปน้ำมันเลยเพชรไปเกียดยางบ่ ไอออนได้สะ
สิตื่นทันบ่เนาะ
อืม
ตื่นบ่ทันขี่สิไปต้องง้อยอยู่ ไปส่งของต้องง้อยอยู่
อ๋อ อ๋อ
อาจจะขี่มอไซค์ไปอ่ะแหละ
น้อยสอนมีกันครับ
ขี่มอไซค์ไป
คุณเอใจครับ
มอไซค์ไปเนาะ
เออแล้วก็สิแวะไปต้องง้อยน้ำ
เป็นอะไร
คันเสร็จงานเหรอ
อืม
ด้วยจ้าที่นอนที่นี่เป็น
ไม่ได้ขี่ไล่สลองที่น้อยใน
นะ
ส่งของ
ราคา
ใครอยากอย่าลืมกดไลค์แชร์ครับ
ส่งของข้างนอก
กดตามฝากที่นัก
ส่งให้
เนาะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับมากินกันต่อครับทุกคน
คงสิบ่ได้ไป
และกันเลยนะพันครับคุณ
เรียกกับรอเอ่ยหน้ามากินไหม
คุณอ้อมครับอย่าพันครับคุณครับ
จะกินนิดเดียวหนึ่งนะฮะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับมากินกันต่อนะครับ
มาถึงไฟอยู่
ถ้าใครนะโอนช่องผมขอให้
อืม
คนนะโอนไลค์แชร์ครับโอนไลค์ให้หนึ่งครับทุกคนครับ
อืม อืม มันอย่างน่อมนะ
ไอ้นะไอ้ป่าครับคนโอนครับ
ไว้ก่อนนานๆนะครับ
ถ้าใครโอนช่องผมขอให้
ก่อนนานๆในการเจอ
คนโอนไลค์แชร์กดไลค์ให้ช่องผมครับคนครับ
กดถูกกดถูก
อือหือ
คุณใจครับคุณนะครับคุณอาร์ตหัวครับ คุณอาร์ต
อือหืออร่อย
ถ้า จัดอีกทางครับถ้าใคร โอนช่องผมขอให้ คนโอนไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครับ อ่ะ
กดไลค์ให้น้องยานะใจให้กันครับ
ยัง ร้องเพลงเหรอ โอเคโอเคครับ
คุณที่เล็กครับ
ไอเพชรอยู่ใส่ในห้องบ่ อยู่ห้องมาไอ้
ว่าเลยว่าเป็นท่านนี้ครับคุณครับ
อ่า ครับอ่ะ มากินอีกที่ห้อง
อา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  อา อาอา
อือหือ
คารอครับใช่ไหมครับ
เอาคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณให้การรับชมครับสวัสดีครับ